ได้เวลาอมยิ้มก่อนนอนกับมาดามสุกันแล้วนะคะ คืนนี้ค่ะก็มีเรื่องน่ารักน่ารักของสาวใต้เสียงดี แก้มวิชญาณีมาฝากกันด้วยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวสตอผิวเข้มแก้มวิชญาณีถึงได้ดีด้าออกนอกหน้าที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์ก็ดูสิเหล่าแม่ยกพ่อยกนอกจากจะหยิบพวงมาลัยช่อดอกไม้มาให้กำลังใจละยังควักสตางค์เล็กๆน้อยๆมาฝากนางด้วยทำเอาสาวแก้มกำเงินแน่นไม่ยอมปล่อยเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่หยิบตังค์หนูไปด้วยเหรอคะพี่หยิบตังค์หนูไปด้วยเหรอคะ ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ได้บ่อยไงคะไม่ได้ได้บ่อยไงคะ
แฟนคลับสาวแก้มทราบและเปลี่ยนคอนเสิร์ตครั้งหน้าขอเป็นมาลัยติดแบงค์นะคะยู
หมด